ต้องขอถือด้วยหน่อย
อ่ะ
อะไรมั่งโย
ให้พี่พาถือแหละ
บอ
เอาเด็กๆลงก่อนยังไง
ซื้อซื้อ ปุ๊บพี่หน่อย
ไปเดินน้ำ อะไรนะ มันได้ยิน
หาพ่อ
ตอนนี้เราอยู่ไหนอะมาตี มาตีตอนนี้เราอยู่ไหน
ตรงไหนด่ะ
ตอนนี้เราอยู่ไหน มาตีใครเรียก
จะบินโดน จะบินโดนอยู่คนจะบินโดนเอามาเรียกทำไม เล่นไปเลยนะจะบินโดนก่อน
อะไรนะ
บินโดนก่อนใช่ไหม
ยังไม่บิน
ทำไมอ่ะ
มาตีบินเป็นเหรอ
เป็น
เอ่อ สอนการใช้ การสั่นโทรศัพท์
กันสั่น สี่ สมูทโฟ
จักบาทนี่ครับไป
กำลังจกตาครับสองพันกว่าบาท
สองพันกว่าบาท
โอเคครับ
นี่ครับเมนูที่สาม
หื ม
อาหารชั้นสูง
อาหารสั้นสูงอ่ะ
อ้าวมาดูของกินครับ อันนี้ จริงจะโชว์ เอียงอะไรนี่
จี จีซอน
กีซอนคั่วกีซอน
เป็นอาหารจากเกาหลีครับจีซอน
เออ
อันนี้อาหารชั้นสูง
ไข่มดแดง
ไข่หมดแดง
ก้อยไข่มดแดงครับ
ก้อย ใส่หอมใส่อย่างนะ ใส่หอม
ใส่น้ำปลาแดกวะ
ปลาแดก
อ่าพริกป่นข้าวคั่ว
อ่าลาบเหมือนลาบเลย
ครับ ดับดับดับข้าวสักหน่อย
เนี่ย อันนี้ครับปลาทอด
อันนี้ ปลาทอดลุยสวนมันปะ
แล้วก็ลุย
เอิญ
ลุยเอ่อมะม่วง
ลุย
มะม่วงแล้วก็แครอท
ลุยสวนบกม่วงบ่ครับ
แกล ลุยสวน
อืมตบท้ายด้วยน้ำเก๊กฮวย
ตัวไทยแล้วมีห้วยหน่อย
อืมหืมสุดเท่านั้น
เหมือนเชฟยังก็ละ คุกขี้เมาไหมไอ้มัก
สวยได้นะ โอเคไหมลูก สวยไหม
สวยครับ เราจะแห่ตอนไหนเนี่ยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะแห่ จะแห่แล้ว เดี๋ยวจะแห่พวกแม่ซ้อมไว้ก่อน
เราแห่แล้วกัน ซ้อมไว้ก่อน
ไปไปอีพ่อไปพูดละไปไปไปพูดละ
เอาบันไดเราตั้งบันนี้พี่
นะครับเมื่อนี้ก็ เมื่อดีครับเมื่อดี มือสันวันดีนะครับมื่อนี้เอาเอาสิ่งดีๆเข้าสู่เข้าในบ้านในเฮือนนะครับ
คล้องแขนกันบ่พ่อ
<laughs>
อ้าวมามาพร้อมกันสักกัน
โอ้ยแต่รู้ตนเนาะ แต่รู้ตนผู้โจมพระเขาเนาะจะมันเฮ็ดให้แก่ครับ
พอจังว่าแห่ แห่นะ
เออ
ยังปิ้นแห่
มาเด้อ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 มาพร้อมๆกันสิได้ บอกได้กล่าวเออเราถึงแค่ไปเป็นพิธีจักหน่อยเพราะว่าสถานที่มันบ่ได้แห่อ้อมดอกอ้อมบ้านอ้อมเฮียนดอกเดินทางไปตอนนี้ละ
โอ้หลายครับครับ
บัดนี้ก็ได้เวลาแล้ว มือสันวันดี เป็นมือสันวันชอบมือประกอบวันดีขออาจารย์นั้นน้องแล้วก็เขาขอสองจะได้มาขึ้นบ้านไม่มีพ่อแม่พี่น้อง มากหน้าหลายตามีทั้งบ้านใกล้บ้านไกล <coughs> ได้มาพร้อมหน้ากันตากันแล้วแล้วก็สิได้พาขึ้นบ้านใหม่ จากนั้นก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเด้อได้ดีแล้วใส่โยให้ห้องหอโมเฮาใส่โย ใส่โย ใส่โย มาบัดมา เอามาตามเด้อจักหน่อย ต่อขอสาราสมาถึงนา ขอ พันเจ้าละพันชัยโยสอง
พอใจอยู่
มีความสุขกับทุกคนเด้อท่าน
มีความสุขละทุกคนเด้อ
พาญาติให้ละหายจากกายา
ยาหายหายกากายา
อายุนั้นละยืนมันหมื่นปี
อายุมันยืนมันหมื่นปี
ขึ้นเห็นใบละสงไทยเห็นเก่า ส่งเห็นเก่าตลาดเห็นใหม่ ขออภัยละคุณตาพ่อแม่ พ่อจังแจละปังกรเข้าหลัง พวกลูกหลานนั้นลวงเขินมาก่อน ขอลดหย่อนมาจะให้เป็นกรรม ขอให้นำนำความสุขมาสู่
มาซอย
ให้ละอยู่ละสุขีสำราญ
สุขีสำราญ
ให้ลูกหลานละอยู่ดีสมเสริญ มีเงินหมื่นละเงินแสนเงินพัน
เงินหมื่นเงินแสนเงินพัน
ไอ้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  ไปไปเลย
พากันมาจะใส่ล่ะพอ
โอ้ยมาตะไก่อยู่ครับ
โอ้ฮะเอาพากันมาหยังนี่พากันมาหยัง
มาขึ้นบ้านใหม่
เอาบ้านใหม่
เออบ้านใหม่ตัวไหนบ้านใหม่
เอาเอาหยังมาแน่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหยังไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นครูซ่อมเพิ่น
เป็นปืนคนเป็นห่วง
เล่
รวมสวมผ้าแสนจม
ฉลาดก็น้องคอย ถอดมาอีกก็ได้เด้อพัดลมอ่ะ
อ่ามามา เออ ไทยเงี้ยนี่ไปใส่พี่น้ออับอยู่นี่หรือนี่อยู่ใส่น้อ
โอ้ยก็ได้เวลาแล้วเนาะว่าสิมาขึ้นบ้านใหม่ของอาจารย์อนงค์พอสงฆ์ มีพ่อแม่พี่น้องได้มามากหน้าหลายตากับมาล่อครับล่อรับพ่อแม่พี่น้องอยู่น่ะให้ถามไปเลยบัดโอ้มาจะใส่เนาะมากหน้าหลายตาหาบกระดอนค้อนกระตามีทั้งเถ่าทั้งแก่น้อยนุ่มทุกปลาย คนสิ่งคนของมาจะใส่น้อยเจ้าค่ะ
โอ้ พวกผู้ขามาตานบ้านหม่ำคำพองเลี้ยงไงถือจุพ้นผลละครับพวกผู้ขามาทั้งหลัดตัดเขามาทั้งปลากล้วยอ้อมพี่น้องพร้อมจูไข่จังมาตัวครับ
ทางเงินนี่บ่แพ้ที่คือบ่ไปคือมาวันนี้คือได้ยินข่าวว่าจังไหนครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าจังไหนจังมาหมองนี่
ครับครับครับ
โอ้ได้ยินข่าวว่าพระเจ้าก่อแผ่นดินพระอินทร์ก่อแม่น้ำนางน้อยเมขลาตั้งไว้พระจันไทยวะหมองนี่อยู่สวัส
โอ้อยู่วันนี้อยู่สวัสดีเออขันพวกพ่อแม่พี่น้องมาฮอดแล้วเห็นอย่างแน่บ่ครับเห็นอย่างแน่ยันหลังเนี่ยเห็นอย่างแน่
เห็นเฮือนหลังใหญ่แอมสัน แอมอาเชื้อลามุ่งด้วยสันไทยตั้งสง่างามอยู่วันนี้ตลอด
ครับมาแม่นเลี้ยงของเจ้าพี่น้อง
ครับ
อ่ามันมาแม่นเลยสิมาเถียงเราสิมาขึ้นบ้านใหม่สิมาเถียงเอาผมมาเฮ็ดไว้อยู่นี่หมดหลายหมื่นหลายแสนเลยครับว่าขันมามาฮอดดีแล้ว พี่น้องได้ ได้อย่างมาแน่ โอ้สิมาคำมาโคตรบ่ อ่า
โอ้ยมาพ่อเฮียนหลังไหน แอมสันไทยมุงสันไทยตั้งสง่างามอยู่คิดว่ามองนี่ละเฮียนพวกผู้ขา
บ่แม่นเด้อบ่แม่นเด้อสิมาเถียงเอา เออบัดนี้ที่พ่อแม่พี่น้องสิมาคำมาโคตรนี่ ยังบ่ท่านแล้วได้บ่ท่านได้สิถาม บ่บ่ท่านแล้วของแต่พ่อแต่แม่ ปู่สังสายาสังสี พันเฮ็ดไปปันไห้มาไม่ได้มาว่าค่อยเขากอมโตบัญชีไปหน้าได้บ้าง มา
เสาเสา
เสาผู้เฮกเสาขวัญเลยจะมาให้ถามกันก่อน
ผู้ที่ โอ้เสาโซ่ บ่ท่านว่ามันเลยเถิดเนาะมันเลยเอาบัดนี้เสาแหกเสาขวานนี่ยังอ่ะมาดูนี่จักบ่
โอ้
เออมันจักชอบพวก
อยากอยากรู้ทันทีว่า
เออเออจะรู้จัก
สัญลักษณ์เฮียนหลังนี้มีอย่างแน่ทันที
เอออยากรู้จักว่าเสาแหกเสาขวานที่วางไหน
คันว่า คันว่าเฮียนผู้ผู้ขาดจี้ได้บ่ที่ว่า โอ้
เอา
โอ้โอ้
เอา
จี้ได้ตัวครับ
เอาว่ามาเบิ้งหนึ่งว่ามาเบิ้งว่ามาเบิ้ง
เฮียนพวกผู้ขาฟังฟังให้ฟังเสียว่าฟังเด้อ
เอาว่ามา
เสาแหก
เออ
ชื่อว่าเท้าบุญมัน
เออ
เสาขวนนั้นชื่อว่าเท้าบุญยืน
เออ
วันใดชื่อว่าเท้าบุญคง
อืม
หางกับตวงชื่อว่าเท้าองอาจ
เออ
แป้นกาดชื่อว่าเท้าบุญเย็น ฝากับเส้นชื่อว่าเท้าสัตว์ซื้อ
นั่นคือ
ดั้งกับคือว่าเท้าคำแข็ง
เสียงอะไรแน่
เคียงละแดงชื่อว่าเท้าอละไม
เออ
อกไก่ชื่อว่าเท้าบุญโฮม
เออปันลมปันไส้
ปั้นล่มกับปั้นซ้ายชื่อว่าเท้าบุญหนา
นะ
หลังคานี่ชื่อว่าเท้าปกป้อง
เออ
ยกขึ้นแล้วงามดีอ่องรองเท้าบุญมันขวัญยื่นด้วยครับ
โอ้นอนกลางคืนฝันดีมีโชค
นอนกลางคืนจังซี่กับฝันดีมีโชค
เออ
นอนกันเว้นจังซี่กับบ่มีโรคมาเบียดมาเบียน
โอ
นี่ละเนาะเพิ่นว่าเฮียนอินพ่มตกแกงพญาแถนเพิ่นแบ่งแจกให้เป็นมูลตัวครับ
้ เออ
ไผมาอยู่เฮียนเฮียนหลังนี้เนาะกะค้ำกะคูน
ฝันดีฝันดี
รถล่าเต็มด้วยลางเต็มถุนเข่าเปียกพุ่นเต็มเดาเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุมกินเย็นตัวครับ
เออ โอ้ บัดนี้ก็ที่จัดการว่าของตั้งแต่พ่อแต่แม่เนาะเออที่ปันให้ว่าค่อยเขากล่อมตัวบัญชีไปหน้าได้มาบ่
ครับ ได้มาครับ
ค่อยเขาล่าตัวบัญชีไปตอกก้าได้มาบ่
ได้มาครับ
มาบักเบ้าตัวบัญชีไล่อ่วงได้มาบ่ง้อเขาส่ง
ครับผมได้มา
ตัวเพิ่นเคยใส่จางไหนมาบ่
ครับได้มาครับ
หมาบักด่างตัวคอเห็นบันพานได้มาบ่
ได้มาหมด
ผู้เห็นและย่างใสโบกและไฟและโบกหมากมีสนาคและซองผู้ได้มาบ่
ได้มาเหมือนครับ
ผู้เห็นและย่างใสโบกและไฟได้มาหมด
ได้มาหมด
โอ้สิมาคำมาคนมันนี่ได้ยามอย่างนี้ล่ะมีอย่างบ่แน่
นี่นี่นี่ยาม แหลูกท้องม่องลูกปัวก็ได้มาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
โอ้ได้ได้มา ของคำของคุณ
เอาแต่ของดีๆมา
เออได้ของคุณของของคุณมาเด้อ
ครับ
โอ้
เอามาคำมาคุณ
เออขันมา
ของของขี้เนียดจังไรบ่มา
สีมาคำมาคุณมือให้พอภาพได้อาปราบบ้านเลยเด้อ
เอาปราบปราบอยู่ติ
ปราบอยู่ตัวมันมีม่ามจ้ะ
ว้า เจ้
เออ
โอ้ยโอ้ยได้บ่เนาะ
บ่ปราบบ่ได้เอาแนวรองบ่
ได้ได้ ได้เด้อม่ามเออ เอาเอาขอเสียง
แล้วมานี้
เอาอันนี้นะเอาเอาตัวนี้มันจะค่อยขอเสียง
อันหน้ามาลองบ่
โอ้ย อย่าไม่ออกทางบอกเถอะเจ้อ หลานผมมาก่อสร้างนพราชเฮียนหินขอให้เงินคำไหลหลอกลังมาคือน้ำหลานผู้มาก่อสร้างนพราชเฮียนหินผุ่งหมู่แนวหน้าโคจะท่องเที่ยวทางนี้หลานผู้มาก่อสร้างนพราชเฮียนหินขอให้คนในเฮียนดอกอยู่เย็นปานน้ำยังยังสติยังสติยังยังสติยังสติอุทโธพุทธัตกำจัดออกไปทั้งโมทั้งวัดกำจัดออกไปสังโฆสังขัดกำจัดออกไปอมสหายเพ้อ
ตายบ่มาก
มามามาทั้งสองเหรอ
ตอนเกิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถอดเกิบนะทิศ โอ้ยเสียงถอดเกิบ
บาดบาดน้ำเรือทองทองนั่งทอง แม่สองลูกหา
ลูกหา
ผู้ขาเหยียบขึ้น
ผู้ขาเหยียบขึ้น
ได้เป็นขีเป็นกัน
เป็นสีเป็นกัน
เงินค้ำขึ้น
เงินค้ำกัน
ทั้งเฮียนยาไล
เฮียนยาไล
โจรผู้ร้าย
ผู้ร้าย
มาใกล้ให้ไล่หนี
มาใกล้ให้ไล่หนี
เอาเอาเหยียบ เอาอาจารย์ลงเอาของว่า
ขา ขา
เอาขาขวาก่อน
เอาขาซ้าย
เหยียบขันหนึ่งได้เงินสามหมื่นแลนมาห้องเอานางไปอีก เหยียบขันสองเงิน เงินแสนแลนมาเขา เหยียบขันสามให้ลูกเต้าแลนมาหา อีกอีกเหยียบขันสี่ให้ท่าถีท่าสาแลนมาซอยเหยียบขันห้า เจ็บป่วยไข้เงี้ยนี่บ่มี เหยียบขันหกได้เป็นเศรษฐีมีเงินล้านเจ็ดแปดเก้าล้านเข่ามือละแสนสองแสน
ไปเอาของไปก่อนเนี่ย เนี่ยเอ้ยถ้วยอันพ่อหนักกับพ่อให้แก้วยังเห็นแบบ
เขาอยากได้เต็ม ไปเลยเด้
ตะลุตัวไหล มา ว่าท่านได้ว่างดอกพอท่านได้นางท่านได้นั่ง คอยนางไปตะกอนอดทน อดทนสักนิดนะคะ
มามาขอมาขอมา ที่สะกอน มามา ตอกบาทหนึ่งให้เสียงดังไปทั่วทีบเพราะไล่ถีบหนีไกลของจังไล่ยับออกจากเคหสถานใช่ ตอกบาทสองเงินทำน้องขับพังสร้างมาอังเต็มขุนเข่าเปียกพูดเต็มเยาเลี้ยงลูกเต้าอยู่ซุ่มกินเย็นใช่ ตอกบาทสามผมเป็นผ้ามาหอยไว้เงินทำได้พ่อแสนแก้วแหวนได้พ่อห้อยไข่สาช่วงใช้ไว้พ่อพันเพชรจันมั่นได้พ่อเงินให้ได้เขาลุนลืนมาเยี่ยให้ได้เมียสาวมารอนพางขางให้ได้สร้างฐานะมาเชี่ยพุ่ง ถูกให้โย ให้โย ให้โย
อย่าซ่องคนใหญ่อย่าซ่องคนใหญ่
เสียวหมอน
เดี๋ยว ตั้งขึ้นหมอนนะ
แดด
เสีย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 
สร้างเขาบ่
เสียเสีย ข้อสี่
ฝันว่าอีตาพันไพ่ถงยางมาจบบ้านมันคำพ้อง มาตอกตะปูหอยไว้เงินคำแก้วไหลเขาอยู่บ่เท่า
เออเงินทางไหนก็ลังไหลเข้ามานี่
จี้ขอบัดนี้ให้อีพ่อพามนี่เป็นพ่อบ้านสะพานเมี่ยง แก้ความฝันให้พี่ให้น้องฟังเบิ่ง
อ๋อที่สิเป็นไหนว่าที่
ที่
ดีว่าที่
ที่ดีบ่ฝันจังจ้ะ
อ้าวก็ต้องดีละกันฝันว่าดีอ่ะเขาว่าดีอยู่กับว่าเขาดีดอกเอาผมได้สิว่าให้ฟังเก้าหอมสิบหอมบ่ต้องหอมใบแขมเก้าแหลมสิบแหลมบ่ทอแหลมใบเข่าเก้าเฮาสิบเฮาบ่ทอเฮาเดียนงีเดียนเกียงเก้าเสียงสิบเสียงบ่ทอเสียงแม่งง่วงเก้าสร้างสิบสร้างบ่ทอสร้างเอราวัณเก้าฝันสิบฝันบ่ทอเถาพอพามฝันขึ้นนี่เถาพอพามฝันขึ้นนี่ดีแท้อีหลีเออฝันฝันได้สี่ข้อว่าท่านว่า ก็ได้สมควรอยู่ข้อหนึ่งนั่นฝันว่ามีไส้กล้ามาคุมแม่บอกไทยนี่ไทยนี่ไทยนี่ได้มีเมียขวน สีสวยงามไม่สวยสมหน้าว่าท่านว่า บัดนี้ก็ข้อสองฝันว่ามีไส้กล้ามาคุมเชิงกันทามาเห็นผู้ขามามักล้นทั้งความเทพดาไส้นั่นก็เลยเกรงกลัวยันสั้นผู้ขาสอนสร้างไห้ไส้นั่นก็เราหนีตั้งแต่ก่อนตั้งแต่พอแต่แม่เพิ่นเอาไม้มาเทียนเพิ่นเอาไม้มันมีใจมีจอมมันใจผูใจบ่ดีอ่ามันมีเจ้ามีจอมมาเฝ้ามารักษาอ่าซึ่งเมื่อที่บ่มีดอกมีแต่เสาปูนอ่าข้อสามฝันว่าดาวอยู่ฟ้าเสด็จดวนลงมาห้องห้องใส่อยู่เฮียนหลังนี้ หงเฮียงเหลียงเหลี่ยมเจริญรุ่งเรืองได้มาอยู่หมองเหมาะหมองดีแล้ว เกิดจะไหนกับบ่มีเสามีหมองมีแต่เจริญหงเฮียงเหลียงเหลี่ยมไป เรื่อยๆข้อสามข้อสี่นั่นฝันว่าอีตาพามเท่าพยายามมาตะบ้านมันครับพ้องมาขอตอกตะปูหอยไว้เงินคำแก้วไหลเข่าอยู่บ่เศร้า พันว่ายามนี้เป็นยามเอาเงินเอาทองได้หอยมากมาหอยไว้
ฝันดีด้วย
เออฝันดีฝันดีเออฝันดีเออบัดนี้เลยเออสิได้ถามพอพามมา มาแต่บ้านมาพ่อเมืองไงเสียตาพ้นเออบ่รู้จักว่าผู้ใดสิเป็นเจ้าของบ้านเด้มันมีหลายคนหลายขู่อยู่เออสิรู้จักว่า เออใครสิมาปกปักรักษาให้พ่อพันเบิ่งเอาเอา
ใส่น้อยเนาะ
เดี๋ยวมันก็กักมันก็กัก
เบิ่งดีๆเด้อ
นั่นผู้ใดผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้นุ่มผู้เฒ่าผู้แก่ผู้โถไหนกัน
เฒ่าแม่นเสียเขียวเขียวนั่นบ่
บ่ บ่แม่น
ใส่สนอน
หาไม่หาคักคัก
นี่เด้ตัวแม่ เสียไรๆผ่าไม้พาดบ้านนี่เด้
บ่แม่น
ข้างนอก
เอามาว่าแม่นุ่มก็นี่เหรอเว้ยผู้สิมาอยู่แม่
เจ้าของบ้าน
เออเจ้าของบ้านนุ่มก็นี่อยู่
โตไม่ไงนุ่งเสียไรนั่นน่ะหัวเสียวขาวแม่นบ่นั่นน่ะ
บ่
แมน
บ่แมนบ่แมน
ว่าไปทางนั้นรอบรอบบังดู
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมาเดี๋ยวเบิ่งสีสันวันหน้าหน้าตาอ่าเป็นตากลุ่มตาข้องเฮี้ยนหลังนี้ได้เออ นา สีแดงขึ้นขึ้นวะโอ้ เลียดเลียดเลียดที่ขีดดีแล้วครับ
จังน้อย
เป็นตาขุมตาข้องเป็นตาปกปักรักษาเฮี้ยนหลังนี้ให้อยู่กินเย็นได้
สี่เบิ้งสี่เบิ้ง
ท้ายเบิ่งเด้อมันสิแม่นบ่แม่นผัวเมียกูนี่บ่เป็นเจ้าของเฮี้ยนน่ะ สาธุ
เออเพื่อ โอ้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมัน
มันยัง
พอหรอก
ตะปูตะปู
ตะปูตะปู
พ่อเดี๋ยวกูไว้กูไว้กูไว้ เอากูแกให้ลูกให้หลาน
เอาพอดีเหรอผู้มาไหมมาท่านผูกแขนอยู่ดอกเขามา
เออเอาบัดนี้ก็ได้
เอาว่าผู้หัวหงอกเป็นหน่อยก็ได้เด้อเนี่ยเอา
นี่แหละผู้ที่อยู่นี่แหละผู้ที่อยู่ต่อไป
การ